คู่เวรคู่กรรม เปิดตำราดูดวงเนื้อคู่ของคนทั้ง7 วัน เผยชัด ใครคบกันแล้วดวงหนุนนำ ใครคบแล้วพากันล่มจม ไม่อยากตกนรกทั้งเป็น ฟังทางนี้ และหลายคนคงอยากจะรู้ว่าแฟนที่คบอยู่เป็นคู่บุญหรือคู่กรรม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปิดตำราหมอดู ลักษณะเนื้อคู่ของแต่ละคน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ที่คนโบราณใช้เลือกคู่แต่งงานที่ถูกโฉลก คอยหนุนนำกันและกันให้ลูกตัวเอง ทั้งนี้สำหรับใครที่อยากจะเช็คว่า คนรักของเรานั้นเป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่า ลองไปเช็คกันดูนะครับ รับรองว่าแม่นจริงๆ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนมาดขรึม ท่าทางสุขุมนุ่มลึก ผู้ชายที่เกิดวันนี้ จะไม่ชอบผู้หญิงเปรี้ยวเกินไป แต่ก็ไม่เฉยแฉะจนเกินไป เป็นคนค่อนข้างหัวโบราณสักหน่อย ชอบผู้หญิงรูปร่างสันทัด ความรักที่เจอมักจะเป็นแบบรักแรกพบ ประเภทส่งสายตาปิ๊งกันมากกว่า เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ ส่วนผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีความคิดโลดแล่น รวดเร็ว และใจร้อน เนื้อคู่จะเป็นคนรูปร่างใหญ่ หรือไม่ก็สันทัด ผิวค่อนข้างจะคล้ำ หรือไม่ก็ดำแดง เหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันอังคาร วันพุธ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนอ่อนน้อม ช่างวิตกกังวล แต่ชอบการต่อสู้แข่งขัน ผู้ชายที่เกิดวันนี้จะเป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็ชอบช่างเลือก เขาจะชอบผู้หญิงรูปร่างสันทัด สัดส่วนดี ผิวขาว เอาใจเก่ง เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี วันเสาร์ ส่วนผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนเจ้าอารมณ์ แต่ก็อ่อนหวานได้เหมือนกัน มีนิสัยร่าเริง รักสนุก มักเลือกผู้ชายที่รูปร่างกำยำ เป็นสุภาพบุรุษ ที่สำคัญต้องเอาใจเก่งด้วย เหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันพุธ วันเสาร์ ผู้ชายที่เกิดวันอังคาร มักชอบพูดจาขวานผ่าซาก และดูเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ เป็นคนโรแมนติกทีเดียว จะชอบผู้หญิงที่อ่อนหวานนุ่มนวล ผิวไม่ขาวหรือดำจนเกินไป แต่ถ้าผิวดำแดงจะถูกใจเป็นพิเศษ ส่วนรูปร่างน่ะไม่สำคัญ เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ วันศุกร์ ผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร เป็นคนรอบรู้ ช่างเจรจา แต่จะเป็นคนดื้อรั้น ไม่ค่อยยอมใคร เหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ วันศุกร์ ผู้ชายที่เกิดวันพุธ เป็นคนช่างคิด ใจกว้าง รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น น่ารักทีเดียว ชอบผู้หญิงที่อ่อนหวาน แต่งตัวนำสมัย มักจะปิ๊งเพื่อนร่วมชั้น หรือเพื่อนร่วมที่ทำงาน แรกๆอาจไม่ถูกชะตา แต่ต่อไปก็ยิ่งซึ้งน้ำใจมากขึ้น เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ วันพุธ ส่วนผู้หญิงที่เกิดวันพุธ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย และมีเสน่ห์ดึงดูดใจมาก จะชอบผู้ชายที่รูปร่างสูงใหญ่ และผิวสองสี หรือผิวดำแดง เหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ ผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดี ชอบเป็นผู้นำ ช่างพูด จริงใจ ชอบผู้หญิงที่ค่อนข้างเรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องสวยเลิศเลออะไรนัก แต่ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ชอบผู้หญิงผิวขาว โดยเฉพาะรูปร่างอวบๆจะถูกใจมาก เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี และวันศุกร์ ผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนถือตัว บางทีอาจดูเหมือนหยิ่ง แต่ก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น มักจะมองผู้ชายที่สุภาพ นุ่มนวล มีความรู้ มีเกียรติ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ ผู้ชายที่เกิดวันศุกร์ เป็นคนฉลาด พูดจามีเสน่ห์ แต่อารมณ์มุทะลุ โกรธง่ายแต่หายเร็ว ชอบผู้หญิงที่เรียบร้อย ไม่ช่างพูดจนเกินไป และต้องใจเย็น ทนอารมณ์แปรปรวนเขาได้ เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร วันเสาร์ ส่วนผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์ จะเป็นคนพูดจาอ่อนหวาน รักสวยรักงาม พูดจาตรงไปตรงมาดี มีนิสัยน่ารัก คือชอบช่วยเหลือคนอื่น มักจะชอบผู้ชายที่มาดขรึม สุภาพบุรุษ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันอาทิตย์ ผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ เป็นคนเด็ดเดี่ยว หูเบา เชื่อคนง่าย ชอบผู้หญิงรูปร่าง slender สูงโปร่ง ผิวขาว มีเสน่ห์ที่ดวงตา และการพูดจา เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ ส่วนผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ จะเป็นคนหัวรั้นสักหน่อย จึงไม่ค่อยแคร์ใครๆ มักจะปิ๊งแบบฉับพลัน มากกว่ามองกันเป็นชาติ จะชอบคนที่ค่อนข้างผิวขาว มากกว่าผิวดำ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ